ดีจ้า
ครับ
พ้อกับสาวอุบลอยู่นิวซีแลนด์จ้ากินข้าวแลงนำกันมื้อนี้กินข้าวกับลูกชายสองคนพ่อใหญ่หั่นมาอยู่จ้าคอแหบๆแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องมื้อนี้มื้อนี้ได้ผัดกะเพรากุ้งจ้าผัดกะเพรากุ้ง อันซุปบักอันถั่วจ้าพี่น้องซุปถั่วแกงหน่อไม้เหลือเมื่อวานนี่จ้าแล้วก็เฮ็ดไข่เจียว กินข้าวเหนียวคือเก่าจ้า Tonight we have dinner with um stir fry um prawn basil, and we have some omelets, and um I make some, I don't know, bean salads, but sort of cooked beans.
Mhm.
Please come join us, guys. Charlene, come have dinner with me, Charlene. Thank you guys for coming, watching my channel, for all the support. Thank you very much. ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้า ที่เข้ามาคอมเมนต์เข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้สาวอุบลเนาะจ้าเนาะขอบคุณหลายๆ มากินข้าวนำกันจ้า
มาแล้วครับ
เว้าโดนบ่ได้พี่น้องมื้อนี้เสียงบ่มี เสียงเบิดจ้ะมาเด้อจ้ะมาเด้อน้องโฟนน้องเอ็มมากินข้าวแม่ลูกละน้องลุงเบิดทุกคนจ้ามื้อนี้เอิ้นทั่วอืม
อืม
อืมซุปบักถั่วแซ่บๆพี่น้องหนวดหนวกหูแหน่เด้อจ้ะพี่น้องเขาเจ้าตัดไม้เดึกแล้วก็ตัดอยู่จ้ะ
อืมครับ
อืมน้องหอมน้องจิตแค่นี้ป้าไม่กินข้าวพี่แล้วจ้าน้องไก่อินเดีย มาเด้อจ้ะมาเด้อ อืม แซ่บ อืมครับ อืม เจ็บคอแล้วพี่น้องเอ้ย เว้าหลายบ่ได้พี่น้องมันเสียงเบิดจ้ะ
Almost delicious.
อืม แซ่บ หอม แซ่บหลายจ้ะ อืม อืม
อิ่มแล้วไหม
อืม
อิ่มแล้วครับ
อืมอืมอืมค่ะ นี่เนาะสปอชิก็
อืม ขอบคุณนะครับไปแล้ว
ลาพี่น้องไปก่อนจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าเนาะสวัสดีจ้า